สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้บอกเลยว่านี่คือโชคชะตาของคุณ เพราะคุณจะได้รู้แล้วนะว่า โชคชะตาของคุณกำหนดให้คุณจะได้พบเจอใครนะคะ คลิปนี้แรนดอมพิเศษ ไม่ใช่ทุกท่านที่จะได้พบเจอนะคะ ถ้าได้เจอแล้วนะคะ รับชมแล้วรู้สึกว่านี่คือโชคชะตาของคุณให้กดยอมรับด้วยพลังงานบวก กดแบ่งปันเพื่อที่จะได้เสริมบารมีทางด้านความรักด้วยนะคะ รวมถึงชีวิตด้วย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง Facebook Instagram ไลน์ แอดใหม่ลิงก์อยู่ใต้คลิป เลือกกดติดตามได้ตามอัธยาศัยเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโชคชะตาของคุณนะ ถูกกำหนดให้พบเจอใครนะคะ เอาละค่ะ อู้ แค่ใบแรกก็รู้แล้วใช่ไหมว่าโชคชะตาของคุณถูกกำหนดมาให้คุณได้พบเจอแต่เฉพาะโซเมทที่แท้จริงของคุณเท่านั้น เนื้อคู่คู่แท้ที่แท้จริงของคุณเท่านั้น ดังนั้นที่ผ่านมาที่ผิดหวังเสียใจไม่นับ ที่ผิดหวังเสียใจที่เคยทำให้คุณเสียเวลาอย่าไปคิดถึงมันอีกนะคะ ให้มุ่งหน้าโฟกัสไปยังโซเมทหรือว่ารักแท้คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน โชคชะตาของคุณถูกกำหนดให้เจอคนที่เขารักคุณนะคะ เช่นเดียวกันกับที่คุณรักเขา เป็นรักที่เท่าเทียม เป็นรักที่เสมอเหมือน เป็นรักที่ไม่เอียงข้าง เป็นรักที่ไม่ลำเอียง เป็นรักที่ไม่เห็นแก่ตัว ว่าด้วยเรื่องของ partner ธุรกิจการค้าการขาย รวมถึงเรื่องงานเรื่องชีวิตคนที่จะเข้ามาในในชีวิตคุณได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่แฟร์กับคุณ จะต้องไม่เอาเปรียบคุณนะ ถ้าเป็น partner หรือว่าหุ้นส่วนก็คือจะซื่อสัตย์ชัดเจนในการทำธุรกิจกับคุณนะคะกำไรส่วนแบ่งต่างๆจะเสมอเหมือนเท่าเทียมกัน ไม่มีนอกไม่มีใน ถ้าใครนะคะไม่ได้มีลักษณะแบบนี้จะถูกสลัดตัดทิ้ง แล้วคุณจะได้เห็นความจริงเรียกได้ว่ารวดเร็วทันตา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเห็นอยากให้คุณรู้ ไม่ได้อยากให้คุณฟูมฟาย ไม่ได้อยากให้คุณเจ็บ แต่อยากให้คุณรู้ว่าคุณนะคะมีบารมีทางด้านความรัก มีฤทธิ์กุศลในเรื่องของการใช้ชีวิตดำเนินชีวิต ดังนั้นถ้าอะไรไม่ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกขจัดปัดเป่าให้คุณได้เห็นความจริง จงรู้ไว้เลยว่านั่นคือสิ่งที่ดี ไม่ใช่กรรม ไม่ใช่เรื่องที่ซ้ำเติมคุณ เป็นเรื่องที่ดีที่คุณจะได้รู้นะคะ ว่าใครคนไหนคู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณนั่นเอง และดูเหมือนว่าคุณอาจจะได้เจอแล้วหรือเร็วๆนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอ เอาละค่ะ คุณจะได้พบเจอใครอีกด้วยโชคชะตาของคุณถูกกำหนดไว้แล้วบ้าง อืม คุณจะได้พบเจอใครบางคนนะคะที่ ในเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ห่างหายกันไปนะ ในเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่เคยได้มีโอกาสเห็นตัวเขาแม้ว่าคุณจะรู้สึกถึงเขา ในเวลานี้คุณอาจจะเคยอธิษฐานภาวนาขอแล้วขอเล่าเฝ้าแต่ขอแล้วไม่มีโอกาสได้เจอ ไม่ว่าจะเป็น Twin Flame Soulmate นะคะ หรือคู่รักรักแท้ คุณรู้สึกมืดแปดด้านมาก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้นับจากนี้ชะตาคุณเปลี่ยนชีวิตคุณพลิกฟื้นนะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณปรารถนา คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะได้เจอคนที่เขาพร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ ใครบางคนที่หัวใจใจด้านกับความรัก หรือว่าอาจจะไม่ศรัทธาในเรื่องราวของความรักนะคะ ถ้าเขาได้มาเจอคุณเขาจะมีศรัทธาอีกครั้ง หรือถ้าคุณได้เจอเขา คุณจะมีศรัทธาในความรักอีกครั้งหนึ่ง บางสิ่งบางอย่างจบไปแล้ว แล้วมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่นะคะ energy นี้เนี่ยผู้อ่านออกมาบอกเลยว่า โชคชะตาน่ะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงเยอะ บิดชีวิตคุณเยอะมาก หนักจนคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนจะแหลกลงไปแล้วในบางครั้ง เพื่อให้คุณได้ตื่นขึ้นมา เพื่อให้คุณได้ฟื้นขึ้นมา แล้วก็เข้มแข็งกว่าเดิมในเวลานี้คุณได้รับชัยชนะ คุณมีอำนาจอยู่เหนือความเป็นและความตายทางด้านจิตวิญญาณและความรู้สึก สิ่งใดๆเลยไม่สามารถกระทบจิตกระทบใจคุณได้นานหรอก เพราะคุณลุกขึ้นสู้ได้เสมอ คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอชาวราศีพิจิกนะคะ เข้ามาในครั้งนี้ เขาจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลง หรือว่าเปลี่ยนมุมมอง หรือตัวคุณเองอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใครบางคนจนเขาเกิดศรัทธา แล้วก็อยากที่จะกลับมาตอบแทนคุณ อาจจะเป็นคนที่เขานะคะ ไม่มีโอกาสได้ตอบแทนความรักของคุณกลับเข้ามาอีกครั้ง เป็นรักครั้งใหม่ที่ดีด้วยก็เป็นไปได้ แต่ถ้าไม่ได้เป็นในลักษณะนั้นนะคะ บอกแล้วว่าคุณโชคชะตาของคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ สู่เริ่มสู่การเริ่มต้นใหม่ สู่รักครั้งใหม่ สู่ soulmate คนใหม่ที่เป็นรักที่ดีรักแท้ของคุณ Energy นี้อาจจะหมายถึง soulmate ทางด้านจิตวิญญาณได้ หรือ soulmate ในด้านการใช้ชีวิตได้ด้วยเช่น เพื่อนฝูงที่ดีเข้ามานะคะ ครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ ได้ลูกค้าใหม่ๆที่ดีหรือลูกค้าเก่ากลับคืนมานะคะ กลายเป็นลูกค้าใหม่ที่ดีดังนี้เป็นต้นนะ แล้วยังไงต่อเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าโชคชะตาของคุณนะคะ จะนำพาให้คุณได้พบเจอใครนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ หรือว่าโชคชะตาที่จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน คุณทั้งคู่จะเจอเจอผ่านทางการเดินทาง หรือว่าเขามีเกณฑ์การเดินทางมาแล้วก็ได้เจอเจอกับคุณ หรือคุณรอคอยการเดินทางมาของเขานั่นเอง คนคนนี้อยู่ไกลกันแน่ๆ อยู่แดนไกลค่ะนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่มีความสุขกับชีวิต และมองเห็นแต่ด้านดีของคนอื่นอยู่เสมอด้วย เขามองเห็นด้านดีของคุณ ดอกไม้สีสันเดียวกันมีให้เลือกมากมาย แต่เขาจะเลือกคุณค่ะ คนที่โชคชะตาของคุณกำหนดมาให้นั้นคือคนที่เขาจะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ เห็นคุณโดดเด่นที่สุดสำคัญที่สุด ต่อให้ในบางครั้งคุณรู้สึกว่าไม่ top form เลยแย่ที่สุด แต่ในสายตาของเขานะคะ ในความรู้สึกของเขา คุณคือที่หนึ่ง คุณคือคนที่พิเศษ คุณคือคนที่มีค่าที่สุด และคุณจะรู้ได้เลยว่าเขาจะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งคุณไปด้วยเมื่อเขาได้เจอกันแล้ว คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เดินทางครึ่งค่อนชีวิตเพื่อที่จะตามหารักแท้ ซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณด้วยเช่นเดียวกัน แล้วยังไงต่อนะสำหรับโชคชะตาของคุณในครั้งนี้นะคะ จะถูกกำหนดมาว่าให้ได้พบเจอกับใครขอให้ได้รู้ค่ะ อืม โชคชะตาของคุณนะคะจะ กำหนดมาว่าให้คุณได้เรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตซะก่อน นะคุณจะเรียนรู้ได้เลยว่าจากคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้ว่าคนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่นะ ใครคนนั้นที่เคยซ่อนตัวอยู่ที่เคยแอบเก็บซ่อนความรู้สึกเกี่ยวกับตัวคุณไว้นะคะโชคชะตาก็จะเปิดเผยให้คุณได้รู้นะใครบางคนที่ไม่ซื่อสัตย์ชัดเจนโชคชะตาก็จะให้คุณได้รู้ด้วยเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อให้คุณได้เติบโตทางความคิดด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าได้เจอคลิปนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณเจอมาหลากหลายมาก นะทั้งคนที่แทงข้างหลังทั้งคนที่พูดถึงคุณลับหลังทั้งคนที่ไม่เคยที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณมาก่อนคุณก็เลยเรียนรู้เติบโตและฉลาดขึ้นแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกสลัดตัดทิ้งนะคะเพื่อให้คุณได้มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ได้เจอกับสิ่งใหม่ที่คู่ควรคุณอาจจะได้รับบทเรียนบางอย่างจากชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยก็เป็นไปได้หรือโชคชะตาอาจจะชักพาให้คุณได้เจอคนที่คุณแอบคิดถึงอยู่ในใจมานานแล้วแต่คนนี้ได้เจอกันใน episode ใหม่ได้เจอกันใน episode ใหม่ได้เจอกันในช่วงเวลาที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะมากกลายเป็นคนใหม่ที่คุณยังรู้สึกทึ่งว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองได้ขนาดนี้เชียวหรือเขาสามารถเปลี่ยนแปลงเพราะจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาทำให้เขาเรียนรู้และเติบโตนั่นเอง รวมถึงตัวคุณก็เรียนรู้และเติบโตด้วย นะ Energy นี้ออกมาบอกว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะได้โอกาสเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนที่คุณทั้งคู่เคยมีใจให้กันด้วยเรียกได้ว่าโชคชะตาจะนำพาให้คุณทั้งสองกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ในลักษณะที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงชัดเจนคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่ชัดนะคะตายไปแล้วแล้วก็กลับมาเป็นคนใหม่ที่ดีแต่ถ้าไม่ได้เจอในลักษณะนี้คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะเรียกได้ว่า fresh start กับ soulmate หรือว่ารักแท้ของคุณนะคะคือคนที่โชคชะตาน่ะจะกำหนดมาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันต่อให้คุณจะไปพยายามกับคนอื่นก็เถอะแต่สุดท้ายนะคะมันก็ต้องมีเหตุให้เหวี่ยงมาเจอกับ soulmate หรือว่ารักครั้งใหม่ที่ดีของคุณเช่นเดียวกัน โชคชะตาของคุณกำหนดไว้แล้วว่าคุณจะได้พบเจอรักที่มั่นคงต่อให้คุณนะคะ จะรู้สึกเข็ดขยาดกลัวความรักมากแค่ไหน นะเขาหรือเธอคนนี้ก็จะเข้ามาในชีวิตคุณและก็จะมอบความรักให้คุณ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าจะพิจารณาและยอมรับรักครั้งนี้ไหม Energy นี้อาจหมายถึงการ reunion ได้ด้วย คนที่เคยรักกันนะคะ โชคชะตาอาจจะนำพาให้ได้กลับมารักกันใหม่ เพราะคุณทั้งคู่เป็น soulmate หรือถ้าคุณไม่มีนะคะ Energy นั้น Vibration ก็คือรักครั้งใหม่นะคะ จะเข้ามาในลักษณะที่อยู่ตรงหน้าคุณเลยชัดเจนเลยจนคุณรู้สึกตกใจอ่ะจนคุณรู้สึกหวั่นไหวเหมือนกันว่าเอ๊ะอันนี้จริงหรือเปล่านะคุณอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจเพราะว่าคนที่เข้ามาชัดเจนจริงๆนะชัดเจนในระดับที่คุณรู้สึกว่าไม่เคยเจอมาก่อนแต่ว่านี่คือโชคชะตาของคุณและมันเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะรับเขาหรือเธอคนนี้ไว้หรือไม่เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะจะเข้ามามีส่วนทำให้คุณได้พบเจอกับโซเมตของคุณด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องเงินทองนะคะ คุณมีนะคะสิ่งที่คุณสามารถหยิบจับหยิบฉวยขึ้นมาทำให้เกิดรายได้ใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมายโชคชะตานะคะได้กำหนดมาให้คุณในเวลาเนี้ยอยู่ในห้วงเวลาที่เรียกได้ว่าอาจจะต้องหาหนทางใหม่หาหนทางแก้ไขแต่ในท้ายที่สุดนะคะคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือกับจากชาวธาตุดินให้มองหาโอกาสใหม่ๆหรือเห็นโอกาสใหม่ๆในการที่จะตั้งต้นใหม่ดำเนินธุรกิจใหม่นั่นเองนะ แล้วก็โชคชะตาของคุณก็ยังถูกกำหนดมาอีกด้วยว่าคุณจะได้รับโชคลาภอย่างสม่ำเสมอนะคะจากชาวธาตุดินด้วยเช่นเดียวกันหรือว่างานทางการค้าการขายของคุณนะคะนับจากนี้มันจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแต่ที่แน่ๆคุณจะต้องมีเกณฑ์การคิดหาหนทางใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ใครกล้าๆกลัวๆในเรื่องราวของความรักหรือโสดมานานเนี่ยนะคะจะมีคนมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณและเขาหรือเธอคนนี้เป็นเนื้อคู่ด้วยนะคะเป็นโซเมทที่แท้จริงของคุณนะคะแล้วยังไงต่อนะขออีกหนึ่งใบ เอาละค่ะโชคชะตาของคุณถูกกำหนดมาแล้วนะคะว่าคุณจะต้องเจอคนที่จะทำให้คุณมีความสุขจริงๆในความรักและในเร็วๆนี้นะคะการสื่อสารก็กำลังจะเข้ามาเยือนคุณมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกเสียทีว่าจะมีความสุขกับโซเมทของคุณได้หรือยังดังนั้นคนที่พบคลิปนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกปล่อยวางความรักหรืออาจจะรู้สึกเกือบๆท้อไปแล้วก็ได้นะคะด้วยระยะทางในการที่คุณจะได้เจอรักแท้มันนานหรือด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมามันช้ำจนคุณรู้สึกว่ามันแหลกแต่ energy นี้ออกมาบอกว่าก็ในเร็วๆนี้แล้วนะ คุณจะได้รับสัญญาณบางอย่างโชคชะตาของคุณนะคะจะดึงดูดนำพาให้คนคนนี้นะคะเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจคุณเป็น Queen of Wands คุณสวยคุณหล่อคุณมีเสน่ห์คุณดึงดูดโซเมทของคุณเข้ามานี่คือโชคชะตาของคุณทำไมคุณมีเสน่ห์เพราะคุณเข้มแข็งค่ะเข้มแข็งจากอะไรจากความเจ็บปวด นะจากการที่คุณนะคะถูกทำร้ายต่างๆนานาสารพัดต้องบอกว่าแบบนั้นแต่ว่ามันจบลงแล้วค่ะทุกอย่างเคลียร์หมดคุณเข้มแข็งคุณยืนหยัดได้ด้วยตัวคุณเองคุณมั่นคงเพราะความมั่นคงนี้แหละนะคะมันคือความที่คุณรักและให้เกียรติตัวคุณเองดังนั้นโชคชะตาตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไปละช่วงครึ่งหลังของชีวิตคุณนับจากนี้มันจะกลายเป็นความรักที่สดชื่นสมหวังมันจะกลายเป็นความเรียกได้ว่าสมปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตคนอื่นตันแต่คุณจะไม่ตันนะรับจากจบคลิปนี้นะคะโชคชะตาของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนนะคะจากด้านมืดสุดดิ่งสุดไปสู่ด้านสว่างสุดสูงสุดแล้วก็แตะอยู่ตรงนั้นติดลมบนไว้อย่าดิ่งลงมาอีกนะคะ เพราะนับจากนี้โชคชะตาของคุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิต นะทั้งคนที่เข้ามาแล้วนะคะส่งเสริมคุณในเรื่องการงานด้วยดังนั้นนับจากนี้ Energy Seven of Swords บอกว่า มีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะลูกค้า ญาติมิตรที่ไม่เคยเจอกันนานหรือว่ารักแท้หรือแม้แต่คนที่เคยรักจะกลับมารักกันใหม่คุณจะต้องมีเรดาร์ในการจัดสรรแล้วก็เลือกให้ได้ว่าใครคือคนที่ควรจะอยู่ต่อไปในชีวิตคุณถ้าไม่ใช่ตัดออกได้เลยซึ่งผู้อ่านมองดูว่าคุณจะตัดออกนะแต่ถ้าใช่เลือกและเก็บเขาหรือเธอคนนี้ไว้เพราะมันจะยิ่งนำพาแต่ความรักความสุขความเจริญเข้ามาสู่ชีวิตนั่นเองนะคะเอาละค่ะ Oracle Card มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะ โชคชะตาของคุณอะนำพาคุณจนกระทั่งมาถึงตรงนี้แล้วนะคะปลายทางชีวิตคุณมันคือความสุขเตรียมลงสมอเรือเตรียมลงจอดได้ละหมายความว่า ความรักชีวิตที่มั่นคงอบอุ่นอุดมสมบูรณ์มันก็ถึงเวลาสักทีที่คุณนะคะจะได้รับ อืมสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เคยติดขัด ให้กลับไปมองดูอีกทีว่าติดขัดเพราะใจคุณหรือติดขัดเพราะสิ่งรอบข้าง แต่ energy นี้ออกมาบอกว่ามันติดขัดเพราะใจคุณค่ะเพราะบางอย่างมันคุณรู้สึกว่าแหมมันไม่ทันใจไม่ได้ดั่งใจพลาดเป้าไปหมด นะผิดหวังไปหมดแต่มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ได้จะเกิดขึ้นบางทีอาจจะอยู่ตรงหน้าคุณอยู่ข้างๆคุณแต่เพราะมือของคุณปิดดวงตาของคุณไว้หรือเปล่าใจคุณปิดสนิทหรือเปล่าคุณลืมลองมองดูไหมว่าตรงหน้าจะมีรักที่ซื่อสัตย์ที่สุดจะมีใครสักคนพร้อมมอบกายถวายชีวิตหรือว่าพร้อมจะทุ่มเทนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นไหมคะอยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้ไปไหนและใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะคะแต่คุณอาจจะยังไม่เห็นและคุณก็จะได้เห็นคุณก็จะได้พบเจอนี่คือโชคชะตาของคุณนะ คุณจะได้รับเงินทองโชคลาภอย่างไม่คาดฝันนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่คุณเคยบุกบั่นฟันฝ่ามานั่นแหละ และชะตาของคุณก็ถูกกำหนดไว้แล้วว่าไม่ว่ายังไงคุณจะต้องได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณกระทำไปทั้งหมดนะคะ แบบไม่คาดฝัน ไม่คาดฝันคืออะไร คุณทำไปร้อย คุณอาจจะอยากได้มาสักร้อยห้าสิบ แต่คุณได้มาพันหนึ่ง ได้มาเกินกว่าที่คิดหวังไว้ ในเรื่องความรักด้วยเช่นเดียวกัน คุณอาจจะรู้สึกว่าขอแค่ใครสักคนอยู่เคียงข้างเองอ่ะ เป็นกำลังใจหน่อยได้ไหม แต่คุณได้มากกว่านั้น คุณได้คนที่เขารักคุณมาก คอย support คุณ ช่วยเหลือคุณด้วย ทั้งด้านเงินทองและการใช้ชีวิต คือมันเกินกว่าความคาดหมายจริงๆ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ โชคชะตาของคุณนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อาจจะมีคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุเจ็บป่วย หรือว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การจะต้องดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของคุณให้ดี เพื่อเปิดรับไวเบรชั่นดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา ดังนั้นโชคชะตาจะเข้ามาพร้อมกับสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีด้วย ปรับเปลี่ยนสุขภาพกายสุขภาพจิตด้วย และคนในครอบครัวถ้าเกิดว่าคุณมีเหตุที่จะต้องดูแลเขาหรือเธอ คุณจะต้องไม่ป่วยตามเขานะคุณจะต้องเข้มแข็งเข้มแข็งสดชื่นอยู่เสมอ เพราะคุณคือคนเดียวที่จะดึงดูดไวเบรชั่นดีๆทั้งหมดเข้ามาในชีวิต ดังนั้น เอจี้นี้ออกมาเตือนแล้วว่านะคะ ให้คุณรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ สุขภาพของคุณจะแข็งแรงดีวันดีคืน เมื่อไวเบรชั่นของคุณนะคะ อยู่ในโซนที่เรียกได้ว่ามีความสุขสงบสุขกายสบายใจ คุณอาจจะร้องไห้ทุกคืนนะคะ ในบางครั้งเมื่อตื่นขึ้นมาก็ยังมีคำถามอยู่ในหัวมากมายว่าทำไมชะตาของฉันเป็นแบบนี้ มันพอหรือยัง มันจะจบแล้วหรือยังนะคะ Energy นี้ออกมาบอกว่า ไม่ช้าไม่นานมันกำลังจะจบสิ้นลงแล้วนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณอธิษฐานภาวนานะคะ ในที่ที่เงียบที่สุดลึกที่สุดกำลังจะถูกเผยออกมานะคะในที่ที่สว่างที่สุดก็คือในชีวิตคุณนะคะ มันจะกระจ่างสว่างไสวสักทีหนึ่ง ให้ผู้คนรอบข้างได้เห็นว่าคุณน่ะสำเร็จแล้วนะ สิ่งต่างๆจบสิ้นลงนะ เดทขึ้นสองครั้งนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์การ transform เกิดขึ้นนะคะ โชคชะตาของคุณมันเปลี่ยนไปเพราะแนวคิดคุณเปลี่ยนนับจากนี้ด้วย อุปสรรคต่างๆที่เข้ามามันเยอะจนทำให้แนวคิดคุณเปลี่ยนแต่ถ้าหากคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่นะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่านไปได้อย่างไร บอกเลยว่าสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามาทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ นี่คือโชคชะตาที่คุณจะก้าวพ้นหลุดพ้นนะคะ จากความมืดมนทั้งหมดในชีวิตได้อย่างง่ายดายก้าวสู่ความรักครั้งใหม่ที่ดี การแต่งงานการสร้างครอบครัว ความรักที่มีค่าคนที่จะเห็นคุณมีค่าที่สุดในชีวิต มันคือโชคชะตาที่คุณคู่ควรค่ะนะคะ โชคชะตาที่คุณคู่ควรที่สุด คือคนที่เห็นคุณเป็นเหมือนกับสมบัติอันล้ำค่า คนที่เห็นคุณเหมือนกับของขวัญชิ้นสำคัญที่มันหายไปแล้วได้กลับคืนมา หรือตัวคุณเองจะได้เจอคนที่คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนของขวัญล้ำค่ามันหายไปแล้วได้คืนมานะ มันจะเป็นไปแบบนั้นแล้วมันจะดีงามแบบนั้นเลยทีเดียว ในท้ายที่สุด Arts of Angel นะคะ อยากจะบอกคุณนะคะว่าคุณจะไม่มีวันโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวเพียงลำพัง โชคชะตาของคุณนับจากนี้ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้าง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากเทวาอารักษ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอธิษฐาน พร่ำบอกในหัวใจอยู่ทุกค่ำคืนนะคะ ไม่จำเป็นต้องกังวล เพราะคุณจะได้รับความช่วยเหลือจนกระทั่งสำเร็จ อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้เจอกันในคลิปนี้ถูกไหมคะ เพื่อมายืนยันให้คุณได้รู้ว่าที่รักคะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพียงลำพัง จะมีเราอยู่ร่วมกันเสมอ เลือกหนทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ เพราะนับจากนี้จะมีสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามารวมถึงผู้คนมากมายมากหน้าหลายตาให้คุณได้ตัดสินใจเลือกทั้งหมดทั้งมวลล้วนแต่นะคะ เป็นกระแสบุญกุศลที่คุณได้ทำไปทั้งหมดแล้วก็ส่งผลหนุนนำให้คุณได้มีโอกาสเลือกนะคะ ทางเลือกที่ดี รักที่ดี งานที่ดี หนทางในการทำมาหากินที่มันจะไม่ไม่ไม่ติดขัดไม่ฝืดเคืองอีกแล้วนับจากนี้ กล้าเปลี่ยนกล้าตัดสินใจเลือกนะคะ นี่คือโชคชะตาของคุณที่จะถูกเปลี่ยนแปลง บางครั้งนะคะ พระเจ้าก็จะบิดชีวิตเรานะคะ จนคุณรู้สึกว่าโอ้โหมันบิดจนเป็นเกลียวแล้วนะ มันจะไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ในท้ายที่สุดถ้าคุณไม่หยุดยั้งความตั้งใจและแรงปรารถนาทำมันค่ะ เชื่อเถอะค่ะ ชีวิตผู้อ่านก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นนะ เรียกได้ว่าในแต่ละช่วงละตอนเนี่ย ถ้าเป็นคุณและคุณผู้อ่านก็ไม่มั่นใจว่าจะรับได้ไหม แต่ผู้อ่านรับได้ไม่ใช่ว่าเก่งค่ะ แต่คือเป้าหมายมีและไม่เคยหยุดจะทำมัน อยู่บนหนทางที่มีความสุขใจสงบให้ได้ มองว่าจะแก้ไขยังไง แล้วโชคชะตาเปลี่ยนจริงๆ ชีวิตคุณจะพลิกฟื้นจริงๆ อย่าหยุดยั้งเป้าหมาย ไม่จำเป็นต้องประกาศบอกใครนะคะ ประกาศบอกตัวเอง และพอเวลาที่สำเร็จอะค่ะ ทุกคนจะได้เห็นว่าโชคชะตาของคุณเปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้เป็นไปตามที่ปากใครๆว่านะคะ อีกต่อไป แองเจิลออกมายืนยันอีกครั้งนะคะว่า คุณหวังที่จะให้โชคชะตาของคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีใช่ไหม คุณหวังที่จะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆที่ดี คุณหวังที่จะเป็นคนใหม่ที่จะเปลี่ยนไปนับจากนี้ และเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน คุณหวังที่ได้พบรักที่ดีมีความสุข คุณหวังจะร่ำรวยเงินทองถูกไหม อย่ารู้สึกกระดากเขินอายในความปรารถนานี้ให้ say yes แล้วจักรวาล say yes กับคุณแล้วนะ ออกมายืนยันว่า นี่คือโชคชะตาที่แท้จริงของคุณ อย่าเชื่อใครที่บอกว่าคุณไม่มีคู่ อย่าเชื่อใครที่บอกว่าคุณไม่มีทางรวย ไม่จริงค่ะ คุณมีทางรวย คุณมีโอกาสได้พบรักแท้ เชื่อไหม เชื่อ ตั้งมั่นขอภาวนาในใจ แล้วก็รับมันซะในที่นี้คือ หาหนทางและทำมันจนกว่าจะสำเร็จ ในหนทางเชิงบวกเท่านั้น เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ชีวิตคุณดิ่ง และคุณยิ่งดิ่ง คุณจม แต่ถ้าชีวิตคุณดิ่ง คุณเป็นแมวเก้าชีวิต คุณฟื้นคุณสู้ คุณรอดค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข พบคู่แท้รักแท้ที่ดีเสริมสร้างบุญบารมีร่วมกัน จนกว่าจะได้พบกันใหม่นะคะ ขอให้นับจากนี้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ด้วยรักจากใจผู้อ่านค่ะ Sun Sun Moonlight Love Reading.